สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่ต้องมาคุยกันนะครับ เป็นข่าวที่ค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันเกี่ยวกับนายตำรวจระดับรองผกกเลยนะครับ ที่ถูกสั่งไล่ออกจากราชการเพราะไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลงทุนเทรดหุ้นออนไลน์
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่พอสมควรเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวต่างๆ ทั้งเรื่องการสืบสวน การจับกุม แล้วก็ล่าสุดคือคำสั่งไล่ออก เราจะมาลงรายละเอียดกันค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันเป็นยังไง กลโกงเขาทำกันแบบไหน แล้วก็ขอบเขตของขบวนการนี้มันใหญ่แค่ไหนกันแน่
ครับ เรื่องมันเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น เมื่อทางบชน กับบกน2เขาสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงใช่ไหมครับ แล้วก็ตามมาด้วยคำสั่งให้ออกเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งการดำเนินการตรงนี้เนี่ย มันสืบเนื่องมาจากการที่ตำรวจบกปท เขาไปจับกุมรองผกกคนนี้ก่อนตามหมายจับของศาลอาญาค่ะ
อ๋อ มีหมายจับออกมาก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ หมายจับนี่ลงวันที่ 6 ตุลาคม 2568 เลย ระบุชื่อชัดเจนว่าเป็นพตทพศินกนกพรัน ซึ่งตอนนั้นก็สังกัดสน.1ในนครบาลนี่แหละค่ะ
แล้วข้อหาที่โดนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ดูจากข่าวเหมือนจะหนักเอาการอยู่
หนักมากค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชน อันนี้กระทบคนเยอะ แล้วก็มีฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่นด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีข้อหาทางคอมพิวเตอร์ ร่วมกันนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ อันนี้ก็คือตัวการสร้างเรื่องหลอกลวง แล้วก็โยงไปเรื่องเงินเงินทองทองเลยค่ะ คือสมคบกันฟอกเงิน แล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน
อืม ครบเลยนะครับ เรื่องเงินผิดกฎหมาย
ยังไม่หมดค่ะ ปิดท้ายด้วยข้อหาที่น่าสนใจมาก คือ ร่วมกันเป็นอั้งยี่ค่ะ
อ้างยี่ แสดงว่าทางการมองว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเลย ไม่ใช่แค่คนสองคนทำ
ถูกต้องค่ะ ข้อหานี้มันชี้เลยว่า เขามองว่านี่เป็นขบวนการที่มีการจัดการ มีโครงสร้าง ไม่ใช่การกระทำผิดส่วนบุคคลธรรมดาแล้ว
โอ้หนักจริงครับ แล้ววิธีที่แก๊งนี้ใช้หลอกคนเหรอครับ เขาทำกันยังไงทำไมถึงมีคนตกเป็นเหยื่อเยอะขนาดนี้
จากข้อมูลนะคะ เขาใช้แพลตฟอร์มชื่อ Phoenix Max ค่ะ แล้วก็ไปโฆษณาชวนเชื่อตาม Facebook ชวนคนมาลงทุนเทรดหุ้นออนไลน์
อือหือ โฆษณาใน Facebook เลย
ใช่ค่ะ จุดที่เขาทำได้เนียนมากคือช่วงแรก ๆ เนี่ย เขาจะสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ คือยอมให้เหยื่อที่ลงทุนไปเนี่ยสามารถถอนเงินลงทุนพร้อมกำไรเล็ก ๆ น้อยๆออกมาได้จริง
อ๋อ เหมือนหยอดเหยื่อก่อนให้ตายใจว่างั้นเถอะ พอเห็นว่าอ้อยได้เงินจริงนี่ไม่หลอกแน่ๆ ก็ใส่เงินเพิ่มเข้าไปเยอะ
ใช่เลยค่ะ เป็นหลักจิตวิทยาเลย พอเหยื่อวางใจลงเงินก้อนใหญ่เข้าไป ทีนี้ล่ะค่ะ พอจะกดถอนเงินระบบมันก็จะบล็อกทันที อ้างนู่น อ้างนี่ ถอนไม่ได้อีกเลย
ๆ มีตัวอย่างความเสียหายไหมครับว่าหนักขนาดไหน
ในข่าวมีกรณีตัวอย่างของผู้เสียหายคนหนึ่งนะคะ เสียหายไปถึง1,200,000 บาทเลยค่ะ
โห 1.2 ล้าน ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ สะท้อนว่าความเสียหายมันรุนแรงมากจริงๆ
และตัวเครือข่ายนี้ล่ะครับ จากข้อมูลที่ตำรวจสืบสวนมามันใหญ่โตแค่ไหน มีคนเกี่ยวข้องเยอะไหมครับ
ถือว่าใหญ่มากนะคะ มีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องไปทั้งหมดเนี่ย 29 ราย จับได้แล้ว 17 ราย
29 หมายจับจับได้แล้ว 17
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการเข้าตรวจค้นในหลาย ๆ จุดด้วย ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ที่อุดรธานีด้วยค่ะ แสดงว่าเครือข่ายเขาไม่ได้อยู่แค่ที่เดียว
ไปถึงอุดรเลย แล้วการตรวจค้นนี่ยึดทรัพย์สินอะไรได้บ้างครับ พอจะบอกขนาดของเงินหมุนเวียนได้ไหม
การยึดทรัพย์ก็ช่วยยืนยันขนาดของขบวนการได้เหมือนกันค่ะ คือยึดได้เยอะมาก มีทั้งรถยนต์ 9 คัน ของแบรนด์เนมอีกเกือบเกือบ50 รายการ แล้วก็มีเงินสด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ พวกคอมพิวเตอร์มือถือ
ครับ
และที่สำคัญเลยคือเจอสมุดบัญชีธนาคาร กับพวกบัตร ATM เนี่ยเกือบ100รายการเลยนะคะ
เกือบ100บัญชี บัญชีม้าแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้เบื้องต้นตอนนั้นก็ประมาณ 21 ล้านบาทค่ะ
21 ล้าน นี่แค่ที่ยึดได้เบื้องต้นนะครับ เงินที่หมุนเวียนจริง ๆ อาจจะเยอะกว่านี้มาก
เป็นไปได้สูงค่ะ ตัวเลขนี้อาจเป็นแค่ส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งก็ได้
ครับ กลับมาที่ตัวรองผกกที่ตกเป็นข่าวหน่อยครับ มีข้อมูลไหมครับว่าบทบาทของเขาในขบวนการนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมถึงเข้าไปพัวพันได้
อ๋ออันนี้เป็นข้อมูลประกอบที่น่าสนใจจากในข่าวเหมือนกันนะคะ มีการชี้ว่ารองผกกคนนี้เนี่ยอาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทในเครือข่าย ซึ่งอาจจะเป็นเครือญาติกันด้วย
ที่ปรึกษา
ค่ะ แล้วก็อาจจะมีส่วนในการช่วยจัดหาหรือว่าเปิดบัญชีม้าที่ใช้รับเงินโอนเงินผิดกฎหมายพวกนี้
อ๋อ เป็นคนอำนวยความสะดวกเรื่องบัญชีม้าเนี่ยนะ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีจุดที่ค่อนข้างน่าตกใจคือ มีข้อมูลว่าเขาอาจจะได้รับค่าตอบแทนเป็นรายเดือนสูงถึงหลักล้านบาทหรือ 7 หลักเลยทีเดียวค่ะ
ฮะ7หลักต่อเดือนเลยเหรอครับ เพื่อเป็นที่ปรึกษาหรือช่วยเรื่องบัญชีม้าเนี่ยนะ
ค่ะ ข้อมูลว่างั้นนะคะ
โห เงินเดือนขนาดนั้นมันดูสูงมากจนน่าคิดนะครับว่าบทบาทจริง ๆ อาจจะลึกกว่านั้นหรือเปล่า หรือว่ามันสะท้อนว่าขบวนการนี้เงินสะพัดมหาศาลจริง
นั่นสิค่ะ คือตัวเลขค่าตอบแทนที่สูงขนาดนี้มันก็ชวนให้สงสัยเหมือนกันนะคะว่าบทบาทเขาสำคัญแค่ไหน หรืออาจจะเป็นเหมือนสิ่งล่อใจที่ทำให้คนระดับนี้ยอมเอาอนาคตมาเสี่ยง แต่ยังไงก็ตามการจับกุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดตอนเครือข่ายที่สำคัญมากค่ะ
ครับ การจับกุมดำเนินคดีก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า มันมีปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรหรือเปล่า ที่มันเปิดช่องให้เกิดขบวนการซับซ้อนแบบนี้ขึ้นมาได้ แถมยังดึงเอาเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องได้อีก
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่น่าจะยังไม่มีคำตอบง่ายๆ จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้เลยนะคะ คือนอกจากการตามจับคนผิดแล้วเนี่ย การป้องกันที่ต้นเหตุ หรือการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพื่อไปอุดช่องโหว่พวกเนี้ยควรจะต้องทำยังไงกันแน่
ครับทำยังไงให้มันไม่เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำอีก โดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ค่ะ แล้วก็ทำยังไงให้การทลายเครือข่ายพวกเนี้ยมันไปถึงต้นตอจริง ๆ ไม่ใช่แค่จับได้แค่ระดับปฏิบัติการ หรือตัดแค่กิ่งก้านสาขา ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมคงต้องช่วยกันหาทางออกกันต่อไปนะคะ